แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเยียวยาจากประกันสังคมใน สิบ จังหวัดแรกที่ตกหล่นในเดือนกรกฎาคม แล้วมาสมัครใหม่และจ่ายเงินสมทบภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับสิทธิ์เยียวยา หนึ่งหมื่น บาท รับทีเดียว สอง เดือน โดยโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงความยินดีกับ ทุกคนที่อยู่ใน สิบ จังหวัดแรกที่ตกหล่นนะคะ ไปดู สิบ จังหวัดแรกที่ตกหล่นนะคะ มีกรุงเทพนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ที่สมัครใหม่และชำระเงินตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบสาม จังหวัดแรก ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา ที่สมัครใหม่และชำระเงินตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ให้ท่าน ตรวจสอบสิทธิ์หน้าเว็บไซต์ประกันสังคมในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะจะจ่ายเยียวยารอบที่ หนึ่ง และ สอง ก็คือ ห้าพัน และก็ ห้าพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท รับทีเดียว ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจสวัสดิการทันข่าว ขอบพระคุณนะคะ